สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะคะ สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะ โอเค เรามีเงินที่พอร์ตเหลือไว้ที่ สิบ เหรียญนะคะ สิบ เหรียญ เรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะเข้าออเดอร์ได้ไหมนะคะ มาดูคู่เงินแรกนะ ยู ซี ยู ซี นี่เป็น doji เรียงเลยค่ะ แบบนี้ เสี่ยงมากนะคะ เสี่ยงมาก แล้วเขาอยู่กลางน้ำกลางแนวด้วยนะ ตอนนี้นะ อยู่โซนของแนวต้านนะคะ โซนของแนวต้าน ยืนบนแนวไหม ยืนบนแนวด้วยนะคะ ยืนบนแนวด้วย แต่แนวซ้อนก็รอดีดลงนะ แนวซ้อนก็รอดีดลงนะคะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน โอ้โห ทะลุลงมาแล้ว มาที่แนวรับนี้เลยนะคะ เราตีแนวรับนี้ไว้เลย แนวรับย่อยนะคะ แนวรับย่อย มีรีเจ็คด้วยนะ ถ้าเขายืนบนแนวแบบ อ่า ถ้าเขาทะลุแนวแบบนี้นะคะ ปิมจะยังไม่ซื้อขึ้นนะ ปิมรอให้เขามา test แนวเดิมก่อนนะคะ ถึงจะซื้อขึ้นนะคะ อ่า นี้ยืนบนแนวเลยนะ ลงต่อไม่ได้นะคะ ลงต่อไม่ไหว ข้างบนเป็นแนวซ้อนและมีโอกาสโดนดีดลงเช่นเดียวกัน อ่า ดีดลงมาแล้ว สวยงาม โดนดีดจากแนวซ้อนนี้นะคะ โซนแนวซ้อนนะ แนวซ้อนนะคะ เดี๋ยวปิมตีให้ดู แนวนี้เป็นแนวซ้อนนะคะ แนวซ้อนเป็นซ้อนโดจินี้ด้วยสวยงามมากซ้อนนี้ ว้าว แนวซ้อนนะคะ แนวซ้อน โห ลงมาลึกมากเลย มีรีเจ็คด้วย อี ยู โซนนี้มีเส้นกริดด้วยนะคะ มีเส้นกริดด้วยนะ ค่อยๆดูไปนะคะ ค่อยดูไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ มีโอกาสเข้าออเดอร์ก็ค่อยเข้านะคะ ตอนนี้โซนแนวซ้อนนะ ยังไม่ปลอดภัยนะคะ อารมณ์เหมือนเราขับรถจะไป ไปเที่ยวอย่างเงี้ย แต่มีตำรวจเตรียมโบกตลอดเลย ไฟแดงจอดรอตลอดเลย พวกนี้มีโอกาสผลักกราฟลงได้นะคะ ต้องปล่อยนะคะ ต้องปล่อย เจ้าแม่แนวซ้อนทั้งหลาย อ่า ค่อยๆดูไปค่ะ ค่อยๆดูไป ดูการวิ่งของเขา ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังอยู่ในโซนลังเลนะ โซนลังเล โดจิเรียงเลยนะคะ นี่แหละค่ะแนวซ้อนนี้ แนวซ้อนย่อย แนวซ้อนย่อยนี้นะคะ แนวนี้ค่ะ ที่กำลังดีดเขาลงอยู่ตอนนี้เขายังพ้นไปไม่ได้นะคะ ปิดใต้แนวด้วยนะ ปิดใต้แนว มีโอกาสโดนเทลงนะคะ เขาปิดใต้แนวแล้ว แต่ว่า เอส เอ็ม เอ ห้า ก็พยายามผลักเขาขึ้นนะ อย่างนี้ต้องปล่อยก่อนนะคะ โซนลังเล ยืนบนแนวพอดีเด๊ะเลย มีโอกาสขึ้นได้นะ ลงมาอีกนิดนึง ลงมา เอส เอ็ม เอ ห้า นะคะ ไม่งั้นจะโดนแนวซ้อนดีดลงนะ พิมพ์กลัวนะคะ ปล่อยก่อนค่ะ ปล่อยก่อน แนวนี้นะคะ แนวนี้กรอบ กรอบย่อยนี้นะคะ ที่ดีดเขาลงอยู่ อ้าว รับแรงจาก เอส เอ็ม เอ ห้า ส่งขึ้นต่อค่ะ เยี่ยม อือหือ ตีแนวต้านบนไว้รอเลย ตีแนวต้านบนไว้รอเลยนะคะ ลงมาไหม ลงมาเทสแนวก่อนไหม ลงไหมไหมคะ มีแรงขายเทลงมาจากเส้นกิจด้านบนนะคะ มีรีเจ็คด้วยเนาะ อ่ะ รอเขาเซตตัวค่ะ รอเขาเซตตัว เขาทะลุแนวนี้ขึ้นมาแล้ว รอเขาเซตตัว ว่าเขาจะพักตัวโซนนี้ไหม หรือเขาจะลงต่อเลยนะ อ่ะ รอดูค่ะ แรงซื้อเริ่มหมดแล้วนะคะ แรงซื้อเริ่มหมดแล้ว กรอบไซด์เวย์ย่อยนะคะ กรอบไซด์เวย์ย่อย แนวรับนี้นะคะ เดิมเป็นแนวต้านนะ ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะคะ ตอนนี้ รอดูค่ะ รอดู ว่าเขาจะยังไงต่อ กรอบเล็กมากค่ะ กรอบเล็กมาก มีรีเจ็คขึ้นซะด้วย ลงมาลึกๆน้อง ปลายไส้เดิมนะ โอ้โห ข้ามแท่งอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าว ลุ้นอีกแล้วครับผม กดข้ามแท่งค่ะ กดที่ ห้าสิบเก้า วินะ ปิมเห็นเมื่อกี้นะ อ่ะ ข้ามแท่งก็ข้ามแท่งค่ะ ไหนๆเราก็กดพลาดแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ กดข้ามแท่งนี้ เจออีกแล้วนะคะ เจอบ่อยมากเลยนะคะ เจอบ่อยมากเลย เหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีนะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที ขอให้แนวรับนี้ส่งกราฟขึ้นนะคะ ขอให้แนวรับนี้ส่งกราฟขึ้นนะ แนวรับย่อยนี้นะคะ ห้าสิบเก้า วิค่ะ สี่สิบสาม วิค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะมาที่แนวต้านนี้แล้วนะคะ แนวต้านย่อยนี้นะ แนวต้านย่อยนี้มีโอกาสเทกราฟลงได้ เดี๋ยวผมจะตีให้ดู แนวต้านนี้นะคะ ใจเย็นน้องใจเย็น น้ำเงินนี้นะคะ มีโอกาสดีดกราฟลงได้ เรากดข้ามแท่งอีกแล้วนะคะ เฮ้ย เจอบ่อยมากเลยข้ามแท่งนี้สากล <laughs> อ่ะค่ะ ลุ้นกันค่ะ เห็นไหม เวลาเขาไปใกล้แนวต้านแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ใกล้แนวต้านแล้วจะโดนเทลงนะ เนี่ยคือสิ่งที่ปิมกลัว เห็นไหม มีรีเจ็คนิดนึงด้วย เก้าวิค่ะ นี่ค่ะ แนวต้านน้ำเงินเทสอย่างดีเลย อือหือ เห็นไหมคะ ตามคาด เส้นที่พิมพ์ตีไว้คือแนวต้านนี้นะคะ อันนี้คือเราดูที่ ห้า วินะคะ เส้นที่เราตีไว้คือแนวต้านนี้ ตอนที่เขาส่งเขียวขึ้น เขาส่งเขียวขึ้นที่แนวรับนี้นะคะ แนว แนวรับนี้ส่งเขียวขึ้น แล้วพิมพ์ซื้อราคา ราคาค่อนข้างดีนะ มาที่แนวรับนี้นะคะ เขาวิ่งขึ้นไปนะคะ วิ่งขึ้นไปในแนวต้านที่พิมพ์ตีไว้ แล้วดูสิคะ ดูเขาทำ เขียวนี่ขึ้นไปมาชะงักจุดนี้เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็โดนแดงดีดมา แล้วก็โดนเทลงแท่งยาว โอ้โห เกือบนะคะ เกือบแพ้นะคะ เกือบแพ้นะ โอเค ชนะไปไม้แรกนะคะ ชนะไปไม้แรก สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญนะคะ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญ ตอนนี้ยังเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่นะคะ ยังเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่ ยังพักตัวอยู่โซนนี้อยู่นะคะ กดข้ามแท่งทุกทีเลยนะช่วงนี้นะ นี่ปล่อยเลยนะคะ เพราะว่าโดจิเรียงเลยค่ะ โดจิเรียงเลย ยังไม่ปลอดภัยนะคะ วันนี้กราฟยากนะคะ กราฟยากไม่ง่ายนะคะ กราฟยากนะ ขอดูที่หนึ่งนาทีหน่อยค่ะ อ่า เห็นไหม ขึ้นไปบนโดนเทลง โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นู่นค่ะ ขึ้นไปเส้นกิจค่ะ มีโอกาสกดลงได้ อ่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อุตส่าห์จะให้ขึ้นไปเส้นกิจนะคะ แล้วค่อยลงนะ ปล่อยก่อนค่ะ ปล่อยก่อน กรอบ sideway ย่อยมากค่ะ ยู ซี โอ้โห พยายามจะลงมากเลยนะ แต่ลงไม่ได้นะคะ พยายามลงมากเลย แต่ลงไม่ได้ มีแรงซื้อดีดขึ้นตลอดเลยนะ แนวนี้นะคะ เป็นแนว sideway ย่อยนะคะ ถ้าเรามองแนวนี้นะ เทรนเป็นเทรนอะไรเอ่ย trend sideway นะคะ trend sideway ว่าไง ลงไหวไหมเนี่ย ลงมาปลายไส้เขียวปิมมีโอกาสซื้อได้นะคะ ซื้อขึ้นนะ ปลายไส้เขียวนะคะ ไม่งั้นก็น้ำเงินเลยนะ มาลงมาน้อง ลงมา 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 ลงมาอีก ลงมาอีก มา ลงมาลึกๆ โอ้โห ไปแล้วค่ะ ดีดไปแล้ว ไม่ลงมาให้เราเลยนะคะ ยืนบนแนวขึ้นต่อนะคะ แต่ปิมจะไม่ซื้อนะคะสำหรับ เอ ยู ดูแล้วนะคะ เพราะว่าโดจิเรียงเลยค่ะ ไส้ยาวมาก นี่ก็ โอ้โห ดู ดูคุณทำ วิ่งแบบ อือหือ มาที่แนวรับเดิมอีกแล้วนะคะ แนวรับนี้มีเส้นกิจด้วยนะ โอ้โห สวยงามพระรามแปด มีโอกาส มีโอกาสที่เขาจะพักตัวโซนนี้นะ แล้วขึ้นต่อนะคะ ขอเขาพักตัวก่อน ขอดูเขาพักตัวก่อน อ้าว ขึ้นต่อเลยเหรอ โอ้ ยืนบนแนวพอดีได้เลย ไม่ พักตัวก่อน อย่าเพิ่งขึ้นไปไกลค่ะ อยากให้เป็นโดจิเล็กตรง ตรงนี้นะ รอให้เป็นโดจิเล็กตรงนี้นะ มีโอกาสขึ้นต่อนะ แนวซ้อนอยู่ไหน แนวซ้อนอยู่ด้านบนนะคะ ค่อนข้างไกลนะ อย่าไป อย่าเพิ่งไปไกลน้อง โอ้โห ลงมาอะไรคะ อ้าว มาแนวรับแล้ว โดจิเล็กๆ ก็อยากให้เป็นโดจิเล็กๆตรงนี้นะ มาลงมาปิดเล็กๆน้อง อย่าเพิ่งไปไกล ไปไกลแบบนี้แท่งถัดไปซื้อขึ้นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขากำลังวิ่งไปหาโซนแนวต้านแล้วนะคะ แนวต้านนี้นะคะ แนวต้านแนวรับเก่าทำที่เป็นแนวต้านใหม่นะ แบบนี้พิมจะไม่ซื้อขึ้นต่อนะคะ ยกเว้นว่าเขาจะปิดโดจิเล็กๆตรงนี้ อ้าว อ้าว มา โดจิ แป๊ว ไม่เป็นโดจิเล็กล่ะ ถ้าลงมาลงมาล่างเลยนะคะ แล้วมีรีเจ็ค มีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ต้องมาลงมาล่างเลยนะ อย่างน้อยก็แตะ เอส เอ็ม เอ ห้านะคะ ปล่อยก่อนค่ะ คงไม่ลงมา โอ้โห แท่งแดงลงมาซะลึกเลย อือหือ อือหือ มา ลงมายืนยันแนวก่อนค่ะ เขาทะลุแนวไปแล้วนะคะ แล้วเขียวนี้ก็ส่งเขียวขึ้นต่อนะ ส่วนใหญ่ถ้าทะลุไปแล้วต้องมายืนยันแนวก่อนค่ะ ว่าจะขึ้นหรือลง พักตัวโซนนี้ก่อน มีแรงซื้อนะคะ มีแรงซื้อนะ ลงมาก่อนน้อง ลงมาก่อน ลงมาก่อน ลงมาแนบแนวต้านเก่าก่อน ส่งไม้กันก่อนนะคะ ต้องส่งไม้เหมือนวิ่งผลัด ไม่ลงมาแล้วก็ปล่อย ว้าว ปิมซื้อขึ้นไปนะคะ สำหรับออเดอร์นี้นะ ปิมซื้อขึ้นไป ลองมาลุ้นกันว่าจะชนะไหมนะคะ สำหรับออเดอร์นี้ อ่ะ มาลุ้นกันค่ะ แนวซ้อนตรงนี้ปลายไส้นี้นะ จะดีดเขาลงนะ ที่เราต้องกลัวนะคะ ปลายไส้นี้นะ นี้นะคะ อ่ะ เห็นไหม ดีดลงแล้ว ใจเย็นน้อง ใจเย็น สิบห้าวิ โอ้ ใจเย็นน้อง ใจเย็น สิบสองวิค่ะ โอเค สองไม้ติดแล้วนะคะ ทำไมออเดอร์นี้เปิดเข้ามาปิมถึงซื้อขึ้นนะคะ เรามาดูกัน เรามาดูที่ห้าวิก่อนนะ ดูการวิ่งของเขาที่ห้าวิก่อนนะคะ ที่ห้าวิเป็นกรอบ sideway นะคะ ที่ห้าวิเป็นกรอบ sideway กรอบนี้นะคะ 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 เราซื้อที่แนวรับ กรอบนี้แนวรับอยู่ตรงนี้ แนวต้านอยู่ด้านบนนะคะ แนวรับอยู่ด้านล่าง แนวต้านอยู่ด้านบนนะคะ เราซื้อที่แนวรับ เพราะคาดว่าแนวรับจะมีแรงซื้อส่งขึ้นนะคะ มาดูที่หนึ่งวิ หนึ่งนาทีกันที่เราซื้อขึ้นไปนะคะ ปิมเห็นโดจินี้ค่ะ ปิมเห็นโดจิเขียวนี้นะ ยืนบนเส้นกริดพอดีเด๊ะเลยนะคะ ยืนบนเส้นกริดเป๊ะเลยนะคะ ซึ่งการที่เขายืนบนเส้นกริดนี้เขายืนยันแนวแล้วว่าเขาจะไม่ลงแล้ว ลงต่อไม่ได้แล้วนะคะ ราคาปิดของแท่งแดง แท่งเขียวนะคะ อยู่เหนือ อยู่เหนือราคาก่อนหน้านะคะ อยู่เหนือราคาปิดก่อนหน้านะคะ แล้วก็จุดต่ำสุดของไส้เริ่มสูงขึ้นนะคะ จุดต่ำสุดของไส้เริ่มสูงขึ้น และโซนนี้เป็นแนวรับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมปิมถึงซื้อขึ้นที่แท่ง แท่งนี้นะคะ เปิดกราฟมาเจอแท่งนี้ เจอแท่งนี้เป็นสัญญาณว่าลงต่อไม่ได้ ปิมเลยซื้อขึ้นไปนะคะ แต่แท่งถัดมานี้ปิมจะไม่ซื้อต่อแล้วนะ เพราะว่าปิมบอกแล้วว่าน้ำเงินนี้ปิมจะกลัวนะคะ กลัวแนวซ้อนนี้นะคะ ปลายไส้นี้เป็นแนวซ้อนลองเปิดดูว่าเป็นยังไง อ่ะ โซนนี้เลยนะคะ โซนแนวซ้อนนี้ที่สามารถผลักเขาลงได้ นั่นคือเหตุผลทำไมปิมถ้าถ้าออเดอร์ถัดมาปิมจะไม่ซื้อต่อนะคะ ไม่ซื้อขึ้นต่อนะคะ เพราะมีโอกาสจะโดนแนวซ้อนพวกนี้ดีดลงนะคะ แนวซ้อนพวกนี้ดีดลงนะ โอเค ชนะสองไม้ติดนะคะ ชนะสองไม้ติดหยุดนะ จบที่ ยี่สิบเก้าจุดหก เหรียญนะคะ ชนะที่ ยี่สิบเก้าจุดหก เหรียญ ตามเป้าตามวินัยนะคะ ตามเป้าตามวินัยนะ โอเค วิเคราะห์เพลินๆ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีสั้นไปไหมอ่ะ ตอนนี้พักตัวนะคะ พักตัว พักตัว โอ้ แดงลงมาสลึกเลย ถ้าแดงลงมาถึงน้ำเงินเนี่ยมีโอกาสซื้อขึ้นนะ กดซื้อขึ้นได้ สมมุติว่าเราจะซื้อขึ้นที่ ที่แนวน้ำเงินนี้นะคะ เพราะเราคาดการณ์ว่าแนวนี้เดิมเป็นแนวต้านเก่า ทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่ ลองดูซิจะเป็นยังไง นี้พิมพ์วิเคราะห์ต่อให้ดูเฉยนะคะ พิมจะไม่กดแล้วนะ ชนะสองไม้ติดแล้วจะไม่ยุ่งนะคะ ไม่ยุ่งไม่กดอีกนะ กำไรเราเก็บเข้ากระเป๋าแล้วนะคะ จาก สามร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ชนะสองไม้ติดแล้วนะ กำไรอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญนะคะ โอ้โห ไส้นำร่องขึ้นไป เยี่ยม สวยงาม อือหือ มาที่แนวต้านแล้วนะคะ ต้านนี้เคยเป็นต้านย่อยนะ ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะคะ แนวซ้อนก็อยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ แบบนี้ปล่อยค่ะ นี่ค่ะ แนวซ้อนปลายไส้นี้นะคะ แนวซ้อนปลายไส้นี้ที่จะดีดเขาลงได้นะ แบบนี้ปล่อยค่ะ <laughs> ตัดสินใจง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายเนาะ โอเค แนวนี้เริ่มจะใช้การไม่ได้แล้วนะคะ พาดไปพาดมานะ แท่งพาดไปพาดมา ตีด้านบนต่อเลย พักตัว ราคาพักตัวอยู่นะตอนนี้ ติดที่แนวรับย่อยนี้นะคะ แนวต้านย่อยนี้ ทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วนะตอนนี้ เจอแนวซ้อนด้านบนเทลงนะคะ แนวซ้อนนี้คือปลายไส้นี้นะคะ โอเค ปล่อยก่อน โซนลังเล ลงมาเส้นกิจเลยค่ะ เอาจริง เอาจริงไหม ลงมาเลย เส้นกิจ ป้าจะกดขึ้น เพราะอะไร เขาเคยลงมา เขาเคยลงมาแท่งยาวมาก มีโอกาสที่เขาจะลงมาอีกนะ เนี่ยค่ะ แท่งนี้เคยเทลงมายาวมาก โซนนี้เลย โซนนี้เลย เห็นไหม ลงมาเส้นกิจเลย ป้าจะซื้อขึ้น <laughs> เอ๊ะ ไม่ถึงนี่ว่า ลงมาไม่ถึง กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway นะ กรอบ sideway แต่ high เริ่มสูงขึ้นนะ high เริ่มสูงขึ้นนะคะ เทรนเป็นเทรนอะไรเนี่ย อืม trend sideway นะคะ sideway พักตัวอยู่ เห็นไหม ถ้าเขาลงมาไม่ถึงเราก็ไม่กด ดูดิ ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ โอ้โห พอลงมาแรงส่งเขียวขึ้นเลย นั่น โดนดีดด้วย ดีดแนวซ้อนนะคะ ดีดแนวซ้อน เนี่ยค่ะ แนวซ้อนนี้ เมื่อไหร่ที่ราคาเขาถูกส่งลงมาใต้แนวอีกแนวหนึ่งอะ เดิมเคยเป็นแนวรับอะ แต่ถูกส่งลงมาแนวรับนั้นจะกลายเป็นแนวต้านทันทีนะคะ ส่งกราฟลง ดีดขึ้นดีดลงอยู่อย่างนี้แหละ น่ากลัวนะคะ น่ากลัว อ้าว ทะลุแนว อ้าว เสียงดังเลยนะเมื่อกี้ เจอแนวต้านนี้นะคะ แนวต้าน เจอแนวต้านไป แต่เขียวนี้สวยนะ ส่งขึ้น แต่เราซื้อไม่ได้อยู่ดีนะคะ เขียวนี้ ซื้อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณอะไรบอกว่าเขาจะขึ้นได้นะคะ กรอบ sideway กรอบย่อยค่ะ มาที่แนวรับนี้ แนวรับนี้ส่งขึ้นนะคะ แนวรับนี้นะ นี่ ราคาเปิดเขาทะลุเขาลุทะลุมาที่แนวนี้แล้วนะคะ แล้วก็เขียวนี้ส่งขึ้นต่อนะคะ แต่การซื้อขึ้นต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแนวต้านอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ แนวต้านจะเทเขาลงได้นะคะ ปลายไส้โซนนี้ โซนนี้นะคะ เคยดีดกราฟลงนะ ต้าน ต้าน รับ ส่งขึ้น โอเค โอเคนะคะ วันนี้จบที่ สิบเก้า นาทีนะคะ สิบเก้า นาที สองไม้ติดนะ เก็บกำไรไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าเก็บเงินไว้ในพอร์ตเยอะนะ ได้กำไรก็ถอนบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ